สวัสดีครับผมกับครูใหญ่พุงแตกครับ วันนี้นะผมได้ชิมไปไปกินลาบก้อยมาก็เลยวันนี้จัดเต็มเลยนะครับ ได้มัมมัม มัมภาษาอีสานเกินว่าหม่ำเมืองพลนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมลุยเลยนะฮะ เอา มัมชิ้นแรกเลย มัมเนื้อนะฮะมัมเนื้อที่เด็ดเลยจากเอ่อเมืองพลนะครับอันนี้ก็มีแฟนคลับส่งมาให้นะ อืม เดี๋ยวลืมนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม ตามด้วยพริกครับ นี่ขวานน้ำ ปลูกเองนะ อืม อืมผมลืมไป ตอนนี้ผมมี เตรียมโทนมาแล้วเตรียมดอง เนาะ ได้กินน้ำ แกบไปน้ำ ได้บรรยากาศ นี่หัวผักเลย สดสดออกจาก เนื้อ กัดกินไม่ต้องแซ่บ ออกจากพ่วงขวัญมันหลด เนาะ ตั้งแต่ทะลด ครับ มาผมจะใส่คำนี้ ครับ เรียบร้อยสะอาดสะอาด จุ่มลงไปในน้ำจักน้อยหนึ่ง เพิ่มความสะอาดมัน พร้อมกับคำนี้ครับ คู่กันครับ อืม อืม ที่เด็ด ดับข้าวดีจัง ข้าวเหนียวร้อนๆเดี๋ยวลืมพริกครับพริก อืมกระเทียม นำมันเลยนะบดำบนำกับว่าแต่เพราะว่าเทียมเทียมดอง อืม ครับแล้วก็คอมเมนต์กันนะครับ อืม เทียมดอง ลืมลืมไฮไลท์กระเทียมดองครับ ตักกัน สดๆเลย มา คำนี้ผมจะใส่กับกระเทียมดองนะ กระเทียมดองครับกระเทียมดอง อืม อืม ขอดอกหนึ่งบ้างหลาย กระเทียมดอง อืม ว่า สะบัดหน้าบอกกัน สะบัด ลองกินมั้งครับ ลองทำกินดูนะครับ ซื้อมากินดู อืมห่อนๆเบอร์ย่างครับอบอ่ะ เครื่องอบก็มีหลัง อืม พริก ลำลอง ผมเป็นคนที่ ขาดผัก กาดขาวไม่ได้ทุกอย่างเมนูต้องมี ผักกาดขาว มันแซ่บ อืม เหลือคำครับ อืม พริกพริกพริก เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ อย่าลืม กดอย่าลืมกด กับกับ subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ครูใหญ่พุงแตกด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ